สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะก็วันนี้ครับผมจะมาสอนปาระเบิดสูตรนะ ฉายาที่ต้องใช้ก็ฉายาตัวนี้เลยนะ รอช่องสุดท้าย ของปาระเบิดนะก็มันจะบอกว่ารัศมี บวก1ระยะกว้างก็คือระยะที่เราปาไปจะไกลกว่าเดิมนะฮะ อ่ะกด
Okay, let's go.
จุดแรกฮะเราจะพาไปยังแท่น A นะหลักๆเลย เอาในจุดหลักๆกันเลยนะที่เราปากันบ่อยๆนะ มันอยู่ไหนอ่ะเคฟเอาอยู่นั่นเอาเชี่ยยิงกูนะครับเดี๋ยวมันเกรียนนะมันเกรียนนะ นะ เอาที่เหลือ5ของก็เนี่ย โอเคฮะเรานี่ฮะให้อยู่จุดตรงกลางกด F กับหลังนะ เอาเลยนะจะเลยนะเลยโอเคฮะเลงประมาณนี้ฮะ เนี่ย กดปาระเบิดปานะฮะ
ไม่ลงเพื่อน
เอ้าไม่ลงเหรอวะอันนี้ฮะ
มันติดขอบเนี่ย
จุดนี้ บางครั้งก็คนเราก็ผิดพลาดกันได้ฮะ โอเคครับเรียบร้อย
All right, let's move out.
ต่อไป ในเอบนนะ เอบนไว้ให้
จัดไป
โอเคฮะให้มันยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> มันฟันกูนะครับมันรู้ เอาเดี๋ยวกูก็ตายแล้วครับ เอาผิดมานี่มานี่มานี่ โอเคเล็งไว้ประมาณนี้นะข้างๆหน้าต่างนั่นเอง มาแล้วกดกลับหลังเล็งที่ จุดนี้เอาไว้นะครับ นะฮะ เล็งที่จุดนี้ไว้แล้วก็ทำการกระโดดปา โอเคครับเรียบร้อย ต่อไปไปทางยาวครับทางเลี้ยวเลย ก็คือนี่ก่อนจะถึง สะพานนะครับ นะมานี่เอ๊ะ เอ๊ะ มานี่มานี่มา นี่ฮะจะปามายังจุดนี้เนี่ย ระเบิดมันจะกิ้งมาแถวๆนี้เนี่ยตกลงใส่หัวมันเนี่ยมา อ๋อ โอ้ นี่ฮะเรามาที่เส้นที่2นี้เลยนะ เอาตรงๆเลยนะเนี่ย จุดนี้กด F กลับหลังฮะเห็นจุดนี้ฮะเนี่ยยิงไปนัดหนึ่งฮะแล้วก็ปาระเบิด นะ โอเคครับเรียบร้อยต่อไปก็จะปาไปทางสะพาน นะสะพานอยู่ไหนนะ ไม่รู้อ่ะเขาพาเรียกกันสะพานเรียกสะพานอย่างเดียวนะ ทางเข้าไปในบีนะเนี่ยมันคือทางเข้าไปนะ เฮ้ย โอเคให้มันอยู่นั่นเอา นัดเดียวจอดนะไม่เอานะอันนั้น นี่ฮะหันหน้าเข้ามุมนะฮะ หันกลับมาเห็นนี่ครับเส้นที่2นะฮะนี่นะ ยิงไว้เลยนะครับ ทำการปาระเบิดไปเลย นะ นั่งปานะนั่งปาโอเคครับเรียบร้อยนะ ต่อไปปาไปยังบีบัก ระเบิดจะโค้งเข้าห้องไปอย่างสวยๆเลยนะ อะไรครับมึงจะพิมพ์อะไรครับเนี่ยฮะมึงอันนี้วันเจนะ หรือยังไง โอ้จัดใช่ไหม เนี่ยจะโค้งเข้าห้องอย่างสวยๆเลยอันนี้ยิงกูครับเดี๋ยวกูตายครับ นะ จุดนี้ครับอันตรายมากเลยนะครับก็ถ้าไม่ดูตามาตาเรือนะศัตรูยิงมาทางนี้ฮะเราต้อง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอเคถ้าเราไม่ดูทางนี้ฮะ
อันตรายอย่างนี้ครับ
โอเคมึงจะยิงกูตายแล้วครับตอนนี้ครับมึงกลับไปที่เดิมเลยนะครับ <laughs> เราต้องดูตามาตาเรือนะฮะถ้าจะปาตรงนี้นะเราต้องเช็คศัตรูก่อนให้มันโล่งนะฮะให้ทางโล่งแล้วเราค่อยปา หันหน้าเข้าสามแยกครับแล้วทำการ หันกลับมาทางนี้เอง เอาปิดเป้ากัน โอเคฮะ เอามีดดีกว่ามา นี่ฮะทำการยืนนะแล้วก็กระโดดปา โอเคครับเรียบร้อยระเบิดอาจจะนานนะเพราะว่ามันไกลครับผม ต่อไปเป็นทางหลุมทางสั้นนี่เลยนะ
Okay, let's go.
ไปหลุม
ล้มล้มล้ม
มานี่มานี่โอเค กูให้ยิงปลายตีนทีหนึ่งอะครับ โอ้โหเหลือ49นะ นี่ อ้าวกูตายนะครับถ้าโดนเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับก็นี่ฮะเล็งมาให้ตัวเราอยู่ตรงกลางในระดับหนึ่งนะครับก็เล็งให้เปิดกลางแล้วก็เอาเป้าขึ้นมา ประมาณนี้ก็พอครับนี่ครับขึ้นมาอีกสักหน่อย นี่นะแล้วทำการชักระเบิดเลยนะ โอเคครับเรียบร้อยนะต่อไปก็ปาไปทางสั้นเหมือนเดิมแต่ว่า แถวแถวนั้นเลยนะ
Okay, let's go.
โอเคนะก็เอาเป็นจุดสุดท้ายเลยแล้วกันเนี่ยหรือว่ามันเหลือจุดนี้ไม่บอกดีกว่าเอาไว้งั้นนะ ตรงนั้นเหรอวะเฮ้ย เอาตรงนั้นครับตรงนั้นนะ เอาโอ้โหเหลือ21เย็ดเคนะไม่ตายนะฮะกูดวงดีนะ โอเคเราให้เหลือแค่2ขีดนี้นะฮะ แล้วก็ทำการเล็งที่หัวปลาฉลามนั่นเองนะครับ ไม่รู้อะแต่มันพากูเรียกหัวปลาฉลามอะแต่กูเรียกกระจกอะ
หัวปลาทูเปล่า
หัวปลาทูน่าแล้วแต่นะครับ ทำการปาอะไรกันครับนี่นะ
ไปไหนเนี่ย
เอามันไปไหนอะ
วิ่งโผล่ไปนู่นแมปนู่นนู่น
อ้าวชิบหายครับปลาใหม่ครับ อ้าว <laughs> แล้วทำไมกูปาเลยครับเนี่ยโอ้ไม่เข้าใจเลยนะ นี่ฮะปลาเนี่ย มึงยิงพวกวอร์มเล่นทำไมเนี่ยเอา บางครั้งคนเราก็ผิดพลาดกันได้นะครับเรียบร้อยนะ แต่เหลือจุดหนึ่งนี่ผมยังไม่ได้บอกก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดกัน นะ ก็ คลิปก็มีอยู่ว่าครับมีเท่านี้แหละก็เดี๋ยวผมจบตัดคลิปเลยแล้วกันนะ